สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาตามหัวข้อเลยนะคะ วันนี้นะคะก็จะพามา ดูนะคะซุ้มใหม่นะคะ จะขออวดซุ้มใหม่ กันสักหน่อยนะคะ โซนตรงนี้นะคะเราก็ได้มา ทำซุ้มนะคะได้สักพักแล้วนะคะ ซุ้มโค้งที่ทุกคนเห็นนี้นะคะ แต่ก่อนก็ไม่มีอะไรเลยนะคะ ก็เป็นแค่ หินทางเดินแค่นั้นนะคะ แล้วเราก็ มีไอเดียนะคะว่าอยากจะทำซุ้มนะคะให้กุหลาบนะคะ กุหลาบเลื้อยนี่เลยค่ะ ข้างๆนี้ค่ะ เป็นกุหลาบน้องใหม่นะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกันนะ ก่อนอื่นนะคะก็ขออนุญาตอวดซุ้มที่เราเพิ่งทำเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราพาเดิน ไปดูกันเลยนะ ดูนะคะว่าเราทำแบบไหน ก็ นี่เลยนะคะ เป็น จริงๆก็เป็นขาโต๊ะนะคะ ขาโต๊ะที่เราซื้อมาจากร้าน วัสดุนะคะ ร้านต้นไม้นั่นแหละค่ะ เขามีขายอยู่เนาะ ก็ซื้อมานะคะ แล้วก็ใช้ค้อนนะคะ ตอกลงไปแบบนี้ จริงๆตรงนี้นะคะ ด้านบนนะคะ ต้องเป็นด้านล่างนะคะ ถ้าเกิดจะทำเป็นเฟอร์นิเจอร์เนาะ แต่ว่าเราอะเอาด้านบนนะ <laughs> เอาด้านล่างอะมาไว้ด้านบน จริงๆเขาก็มีน็อตให้ด้วยนะ แต่ว่า เราคิดว่าเราอยากจะทำแบบนี้ เพราะว่าจะใช้ตัวนี้นะคะ สีดำๆเนี่ย เอามาใส่นะคะ ก็ ดัดแปลงนะคะ ให้เป็นซุ้มโค้งแบบง่ายๆนะคะ ราคาย่อมเยา แบบนี้เลยจ้า อาจจะดูบุดๆเบี้ยวๆนะ ไม่ค่อยสวยนะคะ เพราะว่าเราก็ทำเองนะ เดี๋ยวรอให้กุหลาบโตสักหน่อยนะคะ เขาก็จะ ปกคลุมซุ้มนะคะ ถึงด้านบนนี่ กุหลาบน้องใหม่นี้ เพิ่งปลูกได้ไม่นานนะคะ ลงดินได้ไม่นานเองนะคะ ตอนนี้ก็ ขึ้นไปสูงถึงกึ่งกลางแล้วนะคะ เราก็ยังทำไม่เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ยังจะ หาไม้นะคะ หาไม้นะ มา ต่อกันด้านบนนะคะ เพื่อ ที่จะได้เทรนนะคะ หรือฝึกกุหลาบ ให้เขานะคะในอนาคต ตอนนี้นะคะเราก็ทำถึงตรงนี้เดี๋ยวเราให้ดูก็จะ ดูด้านนี้แล้วกันเนาะ ด้านนี้นะคะก็จะเป็นลวดนะคะลวดเป็นซี่ๆนะ เราก็เอามา มัดนะคะกับสายเคเบิลนะคะเคเบิลพลาสติกเพื่อนๆเห็นไหมนี่ไง แบบนี้นะก็เอามามัดแบบนี้นะ ทุกต้นเลยนะคะเห็นไหมคะก็มัดเขาไว้เพื่อไม่ให้เขา หลุดนะคะ ก็ทำแบบง่ายๆแบบนี้เลยนะเห็นไหมคะ นี่ จะประมาณนี้เลยนะทุกคนเดี๋ยวเรา หันไปให้ดูทางนี้น่าจะเห็นชัดกว่านะ นี่ไงคะทุกคน ก็ทำแบบบูดๆเบี้ยวๆนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะตอนนี้ก็ยังดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะไม่สวยสมบูรณ์แบบแต่เราก็ไม่ได้ต้องการความสมบูรณ์แบบนะคะปลูกเพื่อให้กุหลาบเลื้อยได้เท่านั้นนะคะเดี๋ยวในอนาคต กุหลาบชนิดนี้นะคะเขาก็จะเลื้อยขึ้น ปกคลุมซุ้ม ให้ดอกเรานะคะผลิดอกให้เราได้เชยชมนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราพาทุกคนมาทำความรู้จัก กุหลาบน้องใหม่ในสวนของเรากันนะคะ กุหลาบที่ทุกคนเห็นนะคะ กุหลาบนี้เลยคือกุหลาบโดโรธีเพอร์คินนะคะ โดโรธีเพอร์คินนะคะเป็นกุหลาบเก่านะคะกุหลาบโบราณแล้วนะคะมีมานานแล้ว หลายๆคนนะคะที่เป็นสายกุหลาบก็น่าจะทราบหรือน่าจะรู้จักกันนะคะเขาออกดอกดกมากเลยนะคะ เขาเป็น rambling นะคะหรือว่าเป็นกุหลาบที่ออกดอก ปีละครั้งเท่านั้นนะคะ rambling กับ climbing แตกต่างกันนะคะ ก็ climbing นะคะส่วนมากก็จะออกดอกทยอยออกดอกนะคะ เรื่อยๆนะคะแต่ว่า rambling เนี่ยก็จะออกดอกให้เราเชยชมได้แค่ปีละครั้งเองนะคะ เราเห็นดอกเขาแล้วนะคะ ดอกเขาสวยน่ารักมากๆเลย กุหลาบนี้จริงๆเราก็ปลูกได้ไม่นานนะคะยังไม่ถึง6เดือนเลยนะทุกคน ใครๆจำได้มั่งเราพาทุกคนนะคะไปทัวร์สวนกุหลาบใช่ไหม ทัวร์สวนกุหลาบนะคะ เมื่อไม่นานมานี้นะคะเราก็ได้ไป ซื้อกุหลาบเข้ามาด้วยนะคะเป็นกุหลาบโดโรตีนี่แหละค่ะเจ้าของสวนนะคะได้ แนะนำเรานะคะว่าลองปลูกตัวนี้สิเพราะเราอยากจะได้อะไรที่มัน ปกคลุมซุ้มเร็วๆนะคะ แล้วก็เขาก็เลยแนะนำโดโรตีเพอร์คินเลยค่ะลองปลูกดูคือเขาจะ แตกกิ่งก้านสาขาแบบนี้เลยนะทุกคนดูกิ่งกระโดงเขาสิ ปลูกลงดินได้ไม่นานนี้ก็คือแบบ กิ่งกระโดงใหม่ๆเยอะแยะเลย อาจจะกลายเป็นแบบ ป่าเร็วๆนี้นะคะ ป่า Dorathy perkin นะคะ ดูสิเขาเลื้อยไปจะถึงซุ้ม ทางนี้แล้วนะ เห็นไหม ก็จะให้พื้นที่เขานะคะ เพราะว่าเขาเลื้อยดุมากๆเลยนะ แต่ว่าเราก็ ชอบนะคะ ลองปลูกดูเห็นไหมทุกคน เราก็ train เขานะคะ ฝึกเขา นะคะ เลื้อยเก่งมากๆเลยนี่ ถึงด้านบนแล้ว เราก็ปลูกไว้อีกด้านหนึ่งเหมือนกันนะ เป็น Dorathy perkin เหมือนกันนะคะ ตอนนี้ก็ เจริญเติบโตได้ดีนะคะ แต่ว่า ได้ไม่ดีเท่าอีกต้นหนึ่ง จริงๆเราซื้อมาแค่ต้นเดียวนะ แล้วเราก็แยกนะคะ <laughs> เพราะว่าเขาต้นใหญ่มากเลยเนาะ แล้วเราเห็นว่า มันแยกได้นะ เราก็เลยแยกเป็น2ต้นเห็นไหมทุกคน ต้นนั้นก็จะเล็กๆหน่อย แต่ว่าเขาก็โตแล้วนะ ก็ประหยัดได้ เยอะเลยทีเดียวนะ ซื้อ1นะคะ ก็ได้2ก็คือ เป็นอะไรที่ ไม่คาดคิดว่าจะได้2ต้นนะคะ ก็รอดูนะคะ รอชม เดี๋ยวเราก็จะอัปเดตให้ทุกคนดูเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็มาอวดซุ้มใหม่ให้ทุกคนดูนะ อย่างที่เราบอกนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะทุกคน ก็จะเริ่มมีฝนมาแล้วนะคะ แต่ว่าปีนี้ค่อนข้างแล้งกว่าทุกปีนะ ฝนตกช้ามากๆเลยนะคะ ก็ทำให้ต้นไม้ตายไป เยอะเลยนะทุกคน เห็นไหมคะ นี่เดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศยามเช้านะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ 7:30 น.นะคะ เราก็มาแต่เช้าเลย เดี๋ยวเราก็พาทุกคนมาดูกุหลาบสักเล็กน้อยนะ กุหลาบนี้เลยค่ะ โอ้ยจะโรยแล้วกุหลาบชัวเอมนะคะ เอมมานูเอลนะคะ กลิ่นหอมมากๆเลย แล้วก็ปลูกไว้ใกล้ๆกับซุ้มเลยนะคะ อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเขาก็จะเลื้อยขึ้นนะคะ ไปร่วมกับ Dorathy perkin นะคะ ก็มีชัวเอมนะคะ มีโดโรตีอยู่ตรงนั้นเป็นดอกสีชมพูเล็กๆนะคะ แล้วเราก็จะมี Dorathy perkin นะคะ แล้วข้างหลังก็เป็นกุหลาบเหมือนกันนะคะ ของคุณอลิสตาคลาร์กนะคะ เป็นกุหลาบสายพันธุ์ออสเตรเลียนะคะ อยู่ทางฝั่งนู้นยังเล็กๆอยู่เลยนะคะ ยังก็เป็นกุหลาบเลื้อยเหมือนกัน เดี๋ยวเราพาเดินดูสวนสักหน่อยนะ ดอกที่เห็นนี้นะคะ ก็คือดอกซาเวียนะทุกคน ซาเวียบลูเฮสนะ ออกดอกดกมากๆเลยนะคะ ตั้งแต่หน้าร้อนนะคะ จนนี้ฤดูใบไม้ร่วงแล้ว เขาก็ยังออกดอกไม่หยุดไม่หย่อนเลย อันนี้คือต้นที่เราเพิ่งปลูกไปนะคะ ใครจำได้มั่งนะคะ เมื่อคลิปที่แล้วเองนะคะ ก็คือดอกกุหลาบพิงกี้นั่นเองนะ ก็ปลูกไปได้ไม่นานนะคะ เขาก็ ดอกออกดอกเยอะมากๆเลยนะคะ แต่กิ่งก้านสาขาให้เรานะคะ มีกิ่งกระโดงใหม่ๆด้วย เราก็พยายามมาเด็ดดอกนะคะ เพื่อ ที่จะพยายาม ไม่ให้เขาใช้พลังงานเยอะนะคะ ก็กระตุ้นให้เขาแตกกิ่งก้านสาขาเยอะๆนะคะ เพราะเขาเป็นกุหลาบเลื้อยนะ ส่วนด้านนี้นะคะ นาฮีมา เดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูกันค่ะ มาดูนาฮีมากันนะทุกคน กุหลาบเลื้อยเหมือนกันค่ะ ดูดอกเขาสิคะ ตอนนี้นะคะ เขาแรกแย้มนะ นาฮีมานะคะ เป็นกุหลาบเลื้อยนะคะ กุหลาบเลื้อย thornless นะคะ มีหนามน้อยนะคะ หรือว่าน้อยมาก ออกดอกเยอะมากๆเลย อยู่ด้านหลังด้วย กลิ่นเขาหอมมากๆเลย รูปร่างลักษณะเขาก็มีลักษณะที่พิเศษมากๆเลยนะคะ เราจะบอกเนี่ยใบเขาอะจะไม่เหมือนต้นอื่นๆ คือใบเขาจะงองุ้มนะคะ ก็เป็นลักษณะของเขา แล้วเขาก็จะออกดอกเป็นช่ออย่างนี้นะคะ เห็นไหม มีดอกอื่นๆ ดอกตุมๆอยู่ตรงนี้เห็นไหมคะ สวยมากๆเลยค่ะ มีกิ่งกระโดงใหม่ๆเยอะแยะเลย เห็นไหม โอ้โห หนูยาวไปถึงนั่นแล้ว ข้างๆก็จะเป็นพิงกี้อยู่ตรงนี้ ตุมๆเยอะแยะเลย ตอนนี้คือสวยไม่ไหวแล้ว ดอกนี้คือสวยไม่ไหวแล้วทุกคน โอ้โห ว่าแล้วก็พามาดูจูดนะคะ จูด The Obscure นะทุกคนดูทรงเขาสิคะ ตอนนี้ก็กำลังจะโรยแล้วนะ เป็นกุหลาบพุ่มใหญ่นะคะ สูงได้เกือบถึง2เมตรเลยนะ นี่ตอนนี้คือเขากำลังจะบานนะ เขาก็จะมีรูปร่างแบบนี้นะคะ มีกิ่งกระโดงให้เราด้วย เห็นไหม ใหญ่ได้ประมาณนี้แล้วนะทุกคน นี่เวลาเขากำลังจะบานดูรูปร่างเขาสิ กลีบเขาก็ค่อยๆนะ ค่อยๆบานทีละนิดทีละนิดเห็นไหม กลีบน่ารักมากๆเลยนะ ข้างหลังนะคะ ที่ทุกคนเห็นดอกเล็กๆ นี่คือดอกอลิซัมนะคะ ตอนนี้ก็บานสะพรั่งเลย สวยมากๆเลย นี่ก็กำลังจะโรยละ กลิ่นเขาหอมมากเลยนะ กลิ่นหอมละมุนมากๆเลย เดี๋ยวแพนกล้องมาให้ดูตรงนี้ Princess Alexandra of Kent ค่ะ เห็นไหมคะทุกคน โอ้ย น่ารักมากเลย มีหลายดอกเลย อันนี้ก็เป็นซาเวียนะคะ กำลังจะโรยแล้วนะทุกคน ปลูกข้างใต้นะ อันนี้เราก็เพิ่งจะริบใบ ใบก็เลยยังดูเล็กๆอยู่เลยนะ เดี๋ยวเราพามาให้ดูด้านนี้ โอ้โห Princess Alexandra of Kent สวยหวานเข้ากับดอกอลิซัมมากๆเลยนะคะ ดูสิ สวยมากๆเลย ตอนนี้ดอกอลิซัมก็คือเลื้อยไปไกลแล้วนะคะ ไปอยู่บนพื้นแล้วนะคะ ทุกคนเห็นไหม เอาละค่ะ เดี๋ยวเรา พาเดินมาดูดอกนี้กันมั่ง นี่ไง ดอกกุหลาบที่เราเพิ่งปลูกไป ใครจำได้มั่ง ดอกกุหลาบ ที่เราพาทุกคนปลูกเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ ดอกนี้ก็คือกุหลาบไอซ์เบิร์กค่ะ ไอซ์เบิร์กสีขาวนะคะ เป็นกุหลาบเลื้อยนะทุกคน เขาเลี้ยงง่ายมากๆเลยนะคะ เท่าที่เรา ได้เลี้ยงเขามานะคะ ไม่กี่เดือนมานี้เนาะ ตอนนี้นะคะ ก็ ออกดอกดกนะ จริงๆนะ เราคิดว่าเราควรจะเด็ดดอกเขานะ เพื่อให้เขาแตกกิ่งก้านสาขาใหม่ๆนะ แต่ว่า ดอกเขาสวยมากเลย เด็ดไม่ลง ก็ช่างมันนะ ถ้าเกิดมันออก มันจะโตช้านิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะ ก็ดูดอกเห็นไหม พอโรยแล้วใช่ไหม แล้วก็เด็ดไปเลยนะทุกคน เด็ดอย่างนี้ไปเลย อันไหนโรยๆไม่สวยก็เด็ดเลยนะคะ แบบนี้ใช่ไหม เราจะโรยแล้วก็เด็ดไป เอาใส่อย่างนี้เลย ไม่เป็นไรนะ เห็นไหมคะ โอ้โห นี่ก็คือกำลังจะบาน นี่คือแรกแย้มก็จะหน้าตาประมาณนี้นะ พอได้ประมาณหนึ่งเขาก็จะเป็นแบบนี้ พอแย้มสุดๆก็ จะประมาณนี้ เรามีไอซ์เบิร์ก3ต้นนะคะ อันนี้เป็นแบบเลื้อยแบบพุ่มเราก็มีนะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูแบบพุ่มกันเนาะ นี่ไงคะทุกคน ไอซ์เบิร์กแบบพุ่มนะคะ สายพันธุ์นี้ชื่อว่า Brilliant Pink นะคะ สีเขาจะมี2เฉดสีนะคะ สีขาวแล้วก็อมชมพูนะ ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ดอกโรยแล้ว แล้ว ก็จะเด็ดเลย อันไหนโรยแล้ว แล้วก็พยายามเด็ดเขานะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เขาใช้พลังงานเยอะ ดูสิทุกคนนี่ ตอนที่เขาบานใหม่ๆนะ เขาจะเป็นแบบนี้ ดอกตุ้มๆ แล้วก็กำลังจะบานใช่ไหมคะ แล้วก็บานได้ประมาณหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ตูม พอบานสุดๆนะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ ซึ่งสวยมากๆเลยนะ ออกดอกเก่งมากๆเลยนะทุกคน เก่งสุดๆไปเลย บรรยากาศเช้านี้คือ สวยมากเลยนะ เป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วง มันก็จะหนาวๆหน่อยนะ แต่ว่าปีนี้อย่างที่เราบอกนะแล้งมากๆเลย ถ้ามาดูกุหลาบต้นนี้ไม่มีดอกนะ กุหลาบ Banksia rose นะคะ กุหลาบ Lady Bank เป็นกุหลาบเลื้อยเหมือนกันดูสิกิ่งกระโดงเขาทุกคน เป็นกุหลาบไร้หนามนะ เดี๋ยวเราให้ดูโอ้ยจับได้เลย ไม่เจ็บเลยนะ เป็นกุหลาบ thornless นะคะ ไม่มีหนามจริงๆเลยอะแล้วดูกิ่งกระโดงเขาสิทุกคน ได้กิ่งกระโดงมา3กิ่งนะคะ เห็นไหม ยาวเฟื้อยไปทางนู่นแล้ว โอ้ย ดูสิ ยาวไปถึงนั่นแล้วทุกคน ดูสิ สูงกว่าตัวเราละ แล้วดูข้างหลังสิ ยาวไปนู่นละ เนี่ย เห็นไหม ข้างๆ เดี๋ยวเราจะต้องเอาอันนี้มาพัน มาจับเขาพัน เห็นไหมคะ เพราะว่าบางอันนะมันเลื้อยไปนอกรั้วแล้ว เห็นไหมทุกคน อันนี้ก็คือแบบ ปลูกได้ยังไม่ถึงปีเลยนะทุกคน แต่ว่าเขาแตกกิ่งก้านสาขาเยอะมากๆ เดี๋ยวเราพาไปดูกุหลาบพิงกี้แล้วกันเนาะ มาดูกุหลาบพิงกี้กันค่ะทุกคน ดูดอกเขาสิ ตอนนี้เราไม่กล้าเดินไปทางนั้นนะ เพราะว่าเราปลูก everlasting นะคะ มันกำลังจะขึ้นเราก็ไม่อยากจะเหยียบเขานะ เดี๋ยวเราซูมให้ทุกคนดูแล้วกัน โอ้โห ดูดอกเขาสิ ดอกเป็นพวงเลยนะคะ ออกดอกทีหนึ่งนี่คือแบบอลังการมากๆเลย ดูกิ่งกระโดงเขาสิ กิ่งกระโดงใหม่ๆนี่คือแบบมีเยอะมากเลยนะทุกคน อย่างที่เราบอกนะ เราแนะนำเลยที่ใครสมมติเราแนะนำเลยนะคะ ถ้าใครอยากจะปลูกกุหลาบนะคะ มือใหม่ ลองหาสายพันธุ์นี้มาปลูกนะ ไม่ผิดหวังแน่นอน เลี้ยงง่ายมากๆ โตไวด้วยนะคะ กุหลาบบ้านเรานะ ยังไม่ถึงปีทั้งนั้นเลยนะทุกคน เราก็ถือว่าเป็นน้องใหม่นะคะ ปลูกกุหลาบเหมือนกัน ก็ปลูกกุหลาบเป็นเพื่อนกันนะคะ อันไหนดีไม่ดีเราก็จะมาบอกเล่าสู่กันฟังนะคะ